คุณเคยรู้สึกไหม ว่าเหนื่อยแทบตายแต่เงินไม่พอใช้ ทำงานทุกวันแต่ยอดขายก็ไม่ขยับ เคยคิดจะเลิกขายของไปหางานประจำ แต่เสียงหนึ่งในใจมันบอกว่า อย่าเพิ่งยอมแพ้ เพราะแค่เปลี่ยนบางอย่างเล็กๆ ชีวิตก็อาจเปลี่ยนได้ทั้งระบบ จากแม่ค้ารายได้เดือนละ 9,000 บาท เธอกลายเป็นแม่ค้ารายได้วันละ 9,000 บาทได้ยังไง คลิปนี้มีคำตอบ รายได้ 9,000 บาทต่อเดือน อยู่ได้แค่พอหายใจ เธอเป็นแม่ค้าขายข้าวเหนียวหมูปิ้ง แผงเล็กๆ หน้าโรงเรียน ตื่นตี 5 เตรียมของ ยืนปิ้งตั้งแต่ฟ้ายังไม่สว่าง ขายได้วันละประมาณ 300 บาท บางวันฝนตก ขายไม่ออก รายได้ทั้งเดือนประมาณ 9,000 บาท เธอคิดเสมอว่า ก็ยังดีกว่าไม่มีอะไรทำ ยังดีกว่าอยู่บ้านเฉยๆ ยังดีกว่าขอเงินคนอื่น แต่ในใจลึกๆ เธอรู้ว่า ชีวิตแบบนี้ไม่มีวันพาไปไกล รายได้ 9,000 บาทต่อเดือน หักค่าของ หักค่าเช่าแผง หักค่าวัตถุดิบ เหลือแค่ไม่กี่ร้อยต่อวัน บางวันไม่มีเหลือเลย เธอพยายามคิดบวก แต่ร่างกายเริ่มไม่ไหว เหนื่อย ร้อน ปวดหลัง ยังไม่รวมความเครียดเรื่องค่ากับข้าว ค่าเทอมลูก ค่ารักษาแม่ ค่าไฟที่บ้าน ที่บางเดือนก็จ่ายไม่ทัน หลายคนมองว่า ก็แค่แม่ค้า จะหวังอะไรเยอะ แต่เธอไม่เคยหยุดหวัง ไม่เคยหยุดคิดว่า ต้องมีอะไรที่ทำได้มากกว่านี้ เธอเริ่มสังเกตว่า ลูกค้าหายไป คนเดินน้อยลง เด็กนักเรียนเริ่มไม่ใช้เงินสด เริ่มสั่งข้าวผ่านแอป มีร้านที่โพสต์ลง Facebook ขายดีจนรับออเดอร์ไม่ทัน เธอเริ่มหัดดู Facebook หัดโพสต์เอง เริ่มถ่ายรูปหมูปิ้งลงมือถือเก่าๆ เริ่มเรียนรู้ว่า เขาเขียนแคปชั่นกันยังไง เขาโปรโมทยังไง และเริ่มรู้ว่า ความเหนื่อยของตัวเองยังไม่เท่ากับความไม่รู้ แต่ก่อนเธอคิดว่า เหนื่อยมากแล้ว เต็มที่แล้ว แต่พอได้เริ่มลองสิ่งใหม่ เธอรู้ว่า ที่ผ่านมายังไม่ได้ ขยันให้ถูกทาง รายได้ 9,000 บาทต่อเดือน มันทำให้เธอไม่กล้าเจ็บ ไม่กล้าป่วย ไม่กล้าหยุด เพราะหยุดวันไหน ก็เท่ากับไม่มีเงินวันนั้น แต่วันที่เธอกล้าเปลี่ยน จากแม่ค้ายืนแผงอย่างเดียว เป็นแม่ค้าที่โพสต์ขายในกลุ่ม รับออเดอร์ทางไลน์ให้ลูกค้าพรีออเดอร์หมูปิ้งไว้ล่วงหน้า คือวันที่ชีวิตเธอเริ่มมีลมหายใจอีกครั้ง จากอยู่ได้แค่พอหายใจ เธอกำลังเดินสู่วันที่เลือกได้ว่าจะหายใจยังไง จากคนไม่กล้าพูดกลายเป็นแม่ค้าที่พูดเก่งที่สุดในตลาด เธอเป็นคนพูดน้อย ไม่ชอบเรียกลูกค้า ไม่กล้าเสนอของ เวลาขายของก็แค่ยืนเฉยๆ ถ้ามีคนถามถึงจะตอบ บางวันยืนทั้งเช้า ไม่มีใครสนใจ เธอก็ไม่กล้าทำอะไรมากกว่านั้น เธอเคยคิดว่า คนพูดเก่งคือคนมีพรสวรรค์ คนขายดีเพราะเกิดมาพูดคล่อง แต่เธอลืมไปว่า ทุกอย่างฝึกได้ แม้แต่การพูด วันหนึ่ง เธอแอบดูแม่ค้าข้างๆ ที่ขายของคล้ายกัน แต่คนแน่น ทั้งที่ราคาก็พอๆกัน คุณภาพก็ไม่ต่าง เธอเริ่มสังเกตว่า แม่ค้าคนนั้นพูดตลอด แซวลูกค้า ทักเด็ก ชวนคุย ยิ้มเก่ง มีพลังบางอย่างที่ดึงดูดคน เธอกลับบ้าน นั่งเงียบ แล้วถามตัวเองว่า จะอยู่แบบนี้ไปอีกนานแค่ไหน จะยืนรอลูกค้าหรือจะเรียกลูกค้า จะเงียบแล้วอดขาย หรือจะฝึกพูดเพื่อขายให้ได้มากขึ้น วันรุ่งขึ้น เธอเริ่มพูดคำแรก แค่คำว่าสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ อร่อยนะคะ พูดแล้วมันไม่คล่อง มันฝืด แต่มันคือก้าวแรก เธอเริ่มฝึกพูดทุกวัน หัดยิ้ม หัดถาม หัดแซว หัดเล่าเมนู หัดบอกว่าวันนี้หมูปิ้งร้อนๆเลยนะ หัดทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าเขาสำคัญ ผ่านไป2 เดือน จากแผงที่ไม่มีใครแวะ กลายเป็นแผงที่คนต่อคิว จากคนที่ไม่กล้าพูด กลายเป็นแม่ค้าที่ลูกค้าจำเสียงได้ เธอพูดไม่เก่งที่สุด แต่พูดด้วยความจริงใจ พูดด้วยรอยยิ้ม และพูดกับความตั้งใจว่า ทุกคำพูดที่ออกไป อาจทำให้ยอดขายเพิ่มขึ้น และทำให้ชีวิตเปลี่ยนได้ วันนี้เธอยังขายหมูปิ้งเหมือนเดิม แต่ไม่ใช่คนเดิม เธอเป็นแม่ค้าที่ใช้คำพูดหาเงิน และรู้ว่าคำพูดเล็กๆ เปลี่ยนรายได้จากหลักร้อย ไปสู่หลักพันต่อวันได้จริง แม่ค้ารุ่งเพราะตั้งใจฟังลูกค้าไม่ใช่เพราะขายเก่ง บางคนพูดเก่ง แต่ไม่มีใครอยากฟัง บางคนขายเก่ง แต่ไม่มีใครอยากซื้อซ้ำ แต่มีแม่ค้าคนหนึ่ง เธอพูดไม่เก่ง แต่ลูกค้ารัก ไม่ลดราคา แต่มีคนสั่งประจำ ไม่เคยยัดเยียด แต่ขายหมดทุกวัน เคล็ดลับของเธอ ไม่ได้อยู่ที่เทคนิคการขาย ไม่ได้อยู่ที่โปรโมชั่น แต่เธอมีความตั้งใจฟัง ลูกค้าบ่นว่าอยากได้แบบไม่เผ็ด เธอจำไว้ ลูกค้าคุยว่าลูกไม่ชอบกลิ่นน้ำจิ้ม เธอลองกลับไปปรับสูตร วันหนึ่ง มีเด็กน้อยมาบ่นว่า กินหมูปิ้งแต่ไม่มีข้าวเหนียว แม่ไม่ให้ซื้อข้าวเหนียวเยอะ เธอเลยลองทำข้าวเหนียวคำเดียว แพ็คเล็กๆราคาถูก ขายดีจนกลายเป็นเมนูประจำร้าน ลูกค้ารู้ว่าเธอฟังจริง ไม่ใช่ฟังผ่านๆ ไม่ใช่พยักหน้ารับไปวันๆ และนั่นแหละ คือสิ่งที่สร้างความสัมพันธ์ระหว่างคนขายกับคนซื้อ เธอไม่เคยใช้คำว่า แค่นี้เอง ไม่เคยเถียงว่า สูตรเราเป็นแบบนี้ เธอฟัง และพยายามหาทางปรับ ให้ลูกค้ารู้สึกว่า เสียงของเขามีความหมาย บางครั้งลูกค้าไม่ได้อยากได้ของฟรี แต่เขาอยากรู้ว่า คนขายใส่ใจแค่ไหน เพราะคำว่าบริการที่ดี ไม่ได้หมายถึงพูดเพราะ แต่หมายถึงฟังจนเข้าใจแล้วทำให้ดีขึ้น เธอไม่ได้ขายของ เธอขายความเข้าใจ เธอไม่ได้สร้างแค่ยอดขาย แต่สร้างความผูกพัน และเพราะเธอฟัง ลูกค้าจึงอยากกลับมา อยากบอกต่อ อยากสนับสนุน ไม่ใช่เพราะเธอเก่งพูด แต่เพราะเธอเก่งฟัง ขายเหมือนเดิม แต่เปลี่ยนวิธีคิดรายได้ก็ไม่เหมือนเดิม ของที่เธอขาย ยังเป็นของเดิม รสชาติเหมือนเดิม โต๊ะพับตัวเดิม ชุดกันเปื้อนเก่าๆตัวเดิม แต่ยอดขายไม่เหมือนเดิม เพราะสิ่งที่เปลี่ยน ไม่ใช่หมูปิ้ง แต่คือวิธีคิดของเธอ เมื่อก่อน เธอคิดแค่ว่า ขายได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้น ลูกค้ามาก็ดี ไม่มาก็แล้วไป วันนี้เหนื่อย พรุ่งนี้ค่อยขาย อยู่ไปวันๆแบบคนที่ไม่มีเป้าหมาย จนวันหนึ่ง เธอได้คุยกับแม่ค้ารุ่นพี่ ที่ขายของเหมือนกัน แต่มีลูกจ้าง มีร้าน มีเพจ มีลูกค้าประจำเต็มมือ เธอถามว่า พี่เริ่มจากตรงไหน แม่ค้ารุ่นพี่ตอบสั้นๆ ว่า เริ่มจากเปลี่ยนความคิดตัวเองก่อน วันนั้นเธอกลับบ้าน นั่งเขียนลงกระดาษว่า ขายได้วันละเท่าไหร่ กำไรจริงๆเท่าไหร่ เสียกับอะไรบ้าง มีคนกลับมาซื้อกี่คน ทำอะไรแล้วลูกค้าชอบ ทำอะไรแล้วลูกค้าหาย แค่เปลี่ยนจากขายแบบเดาๆ มาเป็นขายแบบมีข้อมูล เธอเริ่มเห็นชัดเลยว่า เธอไม่ใช่คนที่ไม่ขยัน แต่เธอขยันไม่เป็นระบบ เธอเริ่มทำตาราง เริ่มแพ็คของให้ไว เริ่มเขียนป้ายราคาชัดๆ เริ่มจดเบอร์ลูกค้า เริ่มทำบัตรสะสมแต้ม เริ่มตั้งเป้าวันละ 1,000 บาทให้ได้ แค่เปลี่ยนความคิด จากอยู่ไปวันๆ มาเป็นโตให้ได้ทุกวัน แค่นั้นชีวิตก็เริ่มเปลี่ยน ไม่ใช่ทุกคนที่เริ่มจากทุน แต่ทุกคนเริ่มจากมุมมองใหม่ได้ เธอเลือกมองตัวเองให้ชัด มองลูกค้าให้ลึก มองปัญหาให้เป็นข้อมูล ไม่ใช่ความโชคร้าย ของที่ขายยังเหมือนเดิม แต่วันนี้ เธอขายมันด้วยวิธีคิดใหม่ ที่ทำให้รายได้เติบโตทุกวัน ลูกค้าซื้อเพราะไว้ใจไม่ใช่แค่เพราะของถูก เธอเคยเข้าใจผิด ว่าอยากขายดี ก็ต้องลดราคา อยากให้คนซื้อ ก็ต้องแจกแถม อยากให้คนติด ก็ต้องถูกกว่าร้านอื่น แต่หลังจากที่ลด แจก แถม ยังไงลูกค้าก็ไม่กลับมา ยังไงยอดขายก็ไม่คงที่ เธอเริ่มสังเกตว่า มันไม่ใช่เรื่องราคาอย่างเดียว จนวันหนึ่ง ลูกค้าคนหนึ่งพูดกับเธอว่า ไม่ได้มาซื้อเพราะหมูถูก แต่มาซื้อเพราะรู้ว่าเธอใส่ใจจริงๆ เธอเริ่มเข้าใจว่า ความเชื่อใจ คือสิ่งที่ขายไม่ได้ แต่ถ้ามีเมื่อไหร่ ยอดขายจะมาเอง ลูกค้าบางคนเดินผ่านร้านถูกกว่า แต่เดินกลับมาหาเธอ ลูกค้าบางคนเคยหายไป แต่กลับมาอีกครั้ง พร้อมพาเพื่อนมาด้วย เพราะทุกครั้งที่เขามาซื้อ เธอจำได้ว่าเขาไม่กินเผ็ด เธอแถมข้าวเหนียวให้ลูกเขา เธอถามสารทุกสุขดิบ เธอยิ้มแม้จะเหนื่อย ลูกค้าจึงรู้สึกว่า เขาไม่ได้แค่ซื้อหมูปิ้ง แต่ซื้อความรู้สึกดีๆกลับบ้านไปด้วย ในโลกที่ทุกอย่างเปรียบเทียบราคาได้ สิ่งที่เทียบไม่ได้ คือ ความไว้ใจ และความไว้ใจ คือสิ่งที่ทำให้ลูกค้ากลับมา โดยไม่ต้องใช้คำว่าโปรโมชั่น เธอจึงไม่ลดราคาจนขาดทุน แต่เพิ่มคุณภาพที่ลูกค้ารู้สึกได้ เธอไม่แข่งด้วยความถูก แต่แข่งด้วยความจริงใจ วันนี้เธอมีลูกค้าประจำ บางคนไม่ได้อยู่ใกล้ แต่ขับรถมาไกลเพื่อซื้อ บางคนฝากซื้อทีละหลายชุด บางคนรอเธอเปิดร้านทุกเช้า ไม่ใช่เพราะเธอแจกของ แต่เพราะเขาไว้ใจ ความไว้ใจไม่มีป้ายราคา แต่สร้างมูลค่าได้มหาศาล แม่ค้าที่ขายดีไม่ใช่แค่คนขยันแต่คือคนที่ขยัน ปรับตัว เธอไม่เคยขี้เกียจ ตื่นเช้ามืดทุกวัน ยืนหน้าร้านตั้งแต่ยังไม่สว่าง กลับบ้านก็ยังต้องล้างของ เตรียมของ ต้ม หั่น หมัก หุง เหนื่อยจนไม่ได้พัก แต่ยอดขายก็ยังเท่าเดิม เธอเคยคิดว่า คนขยันจะไม่มีวันลำบาก แต่วันหนึ่งเธอเริ่มรู้ว่า ขยันอย่างเดียวไม่พอ ต้องขยันปรับตัว ด้วย ของที่เคยขายดี เริ่มขายไม่ได้ เพจที่เคยลงโพสต์ เริ่มไม่มีคนไลค์ ลูกค้าที่เคยแน่น เริ่มหายไป เธอเริ่มหัดดูคลิปสั้น เริ่มเห็นว่าแม่ค้าออนไลน์โพสต์ยังไง เริ่มสังเกตว่าร้านอื่นทำคลิปยังไง เริ่มหัดใช้แอป เริ่มเปิดเพจ หัดไลฟ์สด แม้จะกลัว แม้จะเขิน แม้จะไม่เก่ง แต่เธอบอกตัวเองว่า เหนื่อยกับการเริ่มใหม่วันนี้ ยังดีกว่าเหนื่อยแบบไม่มีอนาคต เธอเปลี่ยนวิธีสื่อสาร เปลี่ยนวิธีรับออเดอร์ เริ่มแจกเบอร์ไลน์ เริ่มให้พรีออเดอร์ เริ่มใช้โทรศัพท์เก่าๆถ่ายคลิป เริ่มจดรีวิวจากลูกค้ามาโพสต์ เริ่มขอให้ลูกค้าถ่ายรูปกับของ เธอไม่ได้เปลี่ยนสินค้าทั้งหมด แต่เปลี่ยนวิธีขายให้ทันโลก ไม่นาน ยอดขายเริ่มขึ้น คนเริ่มรู้จัก คนเริ่มบอกต่อ ลูกค้าหน้าใหม่ทยอยเข้ามา ทั้งที่ของก็ยังเป็นของเดิม วันนี้เธอยังเหนื่อยเหมือนเดิม แต่ยอดขายไม่เหมือนเดิม เพราะเธอขยันแบบมีทิศทาง และไม่ยึดติดกับวิธีเดิมๆ แม่ค้าที่ขายดี ไม่ใช่คนที่ทำทุกอย่างได้ แต่คือคนที่ยอมเปลี่ยนเมื่อเห็นว่าวิธีเดิมใช้ไม่ได้แล้ว ใช้โซเชียลไม่เป็น ก็หัดจนเป็นแล้วปัง ตอนแรกเธอไม่รู้ด้วยซ้ำว่า เพจคืออะไร โพสต์คืออะไร แชร์คืออะไร Facebook มีไว้ทำอะไร คนขายของออนไลน์เขาทำยังไง เธอมีแค่มือถือเครื่องเก่า แบตหมดไว กล้องไม่ชัด เน็ตก็ช้า เธอคิดว่าโลกออนไลน์มันไกลเกินตัว แต่ก็รู้ว่าถ้าไม่เริ่ม ก็ไม่มีวันไปถึง เธอถามหลาน ถามเพื่อนบ้าน กดมั่วๆเองบ้าง ลงรูปผิดบ้าง เขียนแคปชั่นงงๆ บ้าง แต่ทุกครั้งที่ผิด เธอเรียนรู้ และเธอไม่หยุด วันแรกโพสต์ไปไม่มีคนไลค์ วันที่สองมีคนทักผิดร้าน วันที่สามรูปเบลอจนไม่มีใครดู แต่เธอก็ยังโพสต์ ยังหัดถ่าย ยังหัดพิมพ์ ยังหัดเล่าเรื่องอาหารของเธอ จนวันหนึ่ง มีคนทักมาสั่ง แล้วบอกว่า เห็นรูปในเฟซแล้วหิว เห็นคนรีวิวแล้วอยากลอง แค่นั้นแหละ เธอรู้ทันทีว่า โซเชียลคือแผงขายของแห่งใหม่ ที่ใหญ่กว่าตลาดหน้าบ้านเป็นร้อยเท่า เธอเริ่มตั้งชื่อเพจ เริ่มตอบแชท เริ่มทำโปรโมชั่น เริ่มอัปเดตเมนู เริ่มถามความเห็นจากลูกค้า เริ่มไลฟ์สดแบบเขินๆ แต่ได้ยอดขายเกินที่เคยขายทั้งวัน จากคนที่กดมือถือยังไม่คล่อง กลายเป็นแม่ค้าที่โพสต์แล้วคนรอ จากคนที่ไม่รู้ว่าคอนเทนต์คืออะไร กลายเป็นคนที่คนตาม และลูกค้าแชร์เพจให้เพื่อนต่อ เพราะเธอไม่ใช่แค่หัดใช้โซเชียล แต่เธอหัดเข้าใจมัน หัดใช้ให้เป็นประโยชน์ หัดให้มันทำงานแทนมือ แทนเสียง แทนการเรียกลูกค้าแบบเดิมๆ ไม่มีใครเกิดมาเก่ง แต่ทุกคนเก่งขึ้นได้ ถ้าไม่ยอมแพ้กับคำว่า ไม่เป็น วันนี้เธอใช้โซเชียลเป็น และมันกำลังพาเธอไปไกล เกินกว่าที่เธอเคยคิดว่าทำได้ ตลาดเช้าเหนื่อยแค่ไหน ก็ไม่เท่าอดทนหัดขายออนไลน์ เธอเคยตื่นตี 4รีบหิ้วของไปตั้งแผง ง่วงก็ต้องยืน ฝนตกก็ต้องขาย ของเหลือก็ต้องแบกกลับ เจอคนเยอะ เจอแดด เจอค่าแผงที่ขึ้นเรื่อยๆ บางวันขายไม่ดี กลับมานั่งร้องไห้คนเดียว เธอคิดว่า นี่แหละคือความลำบากที่สุดในชีวิต แต่พอวันหนึ่ง เธอเริ่มหัดขายออนไลน์ เธอเพิ่งรู้ว่า เหนื่อยกายยังไม่เท่าเหนื่อยใจตอนทำไม่เป็น แอปที่ไม่เคยใช้ คำศัพท์ที่ไม่เข้าใจ โพสต์ไปก็ไม่มีคนเห็น ไลฟ์สดก็ไม่มีคนดู ถ่ายรูปยังเบลอ แคปชั่นก็ไม่รู้จะเขียนยังไง โดนหลอกให้ลงโฆษณา โดนปิดการมองเห็น โดนแชทมาด่าฟรี เธอท้อ แต่ไม่ยอมถอย เธอบอกตัวเองว่า เหนื่อยตอนนี้ จะได้ไม่ต้องเหนื่อยไปทั้งชีวิต เธอค่อยๆ หัด ดูคลิปฟรี เข้าเพจแม่ค้า ลองผิดลองถูก หัดใช้กล้องมือถือให้ดีที่สุด หัดพูดให้กระชับ หัดตอบลูกค้าไวๆ หัดยิ้มผ่านหน้าจอ หัดยอมรับคำวิจารณ์ หัดเขียนข้อความให้ตรงใจคนอ่าน ทุกคืนที่เธอนั่งเรียนเอง คือการต่อยอดอาชีพตัวเอง ทุกคำถามที่เธอไม่เข้าใจ เธอหาคำตอบ ทุกครั้งที่อยากเลิก เธอนึกถึงลูกที่รอข้าว นึกถึงค่าไฟที่ยังไม่ได้จ่าย นึกถึงแม่ที่นอนอยู่ที่บ้าน เธอรู้ว่า ตลาดเช้ามันเหนื่อย แต่ถ้าเธอขายออนไลน์ได้ เธอจะไม่ต้องตากแดด ไม่ต้องยืนทั้งวัน ไม่ต้องกังวลเรื่องค่าแผง และจะขายได้แม้จะอยู่ที่บ้าน วันนี้เธอยังเหนื่อย แต่เป็นความเหนื่อยที่พาไปข้างหน้า ไม่ใช่ความเหนื่อยที่พาอยู่ที่เดิม จากไม่มีลูกค้าเลย ถึงมีลูกค้ารอหน้าร้านทุกเช้า เธอเคยยืนเงียบๆ มองคนเดินผ่านไปมา ไม่มีใครแวะ ไม่มีใครมอง ไม่มีใครถามว่าขายอะไร เธอยืนอยู่ตรงนั้น ทุกเช้า ทุกวัน แต่ไม่มีใครรู้จัก บางวันขายได้แค่2ชุด บางวันขายไม่ได้เลย บางวันต้องเอากลับไปกินเองที่บ้าน น้ำตาคลอทุกครั้งที่นับเงินแล้วไม่พอค่าเช่าแผง เธอเริ่มถามตัวเองว่า จะทนไปได้อีกนานแค่ไหน จะอยู่แบบนี้ไปถึงเมื่อไหร่ จะปล่อยให้ลูกค้าเมินทุกวันหรือเปล่า เธอเริ่มต้นเปลี่ยนบางอย่าง แค่เรื่องเล็กๆ แต่เปลี่ยนทุกวัน เธอหัดแต่งร้าน ปูผ้าให้สะอาด ติดป้ายราคาให้ชัด เขียนเมนูลงกระดาษ ตั้งป้าย แถมหนึ่งไม้ ในช่วงเปิดร้าน บอกเพื่อนบ้านให้ช่วยแชร์เพจ ขอรีวิวจากลูกค้าที่เคยซื้อ โพสต์แจ้งทุกเช้าว่าพร้อมขายแล้ว เธอยิ้มมากขึ้น พูดมากขึ้น ตั้งใจจำชื่อคนซื้อ เรียกลูกค้าด้วยชื่อ หัดฟัง หัดตอบ หัดจำความชอบของแต่ละคน เธอเริ่มทำหมูปิ้งชุดเล็กสำหรับคนที่อยากลอง มีชุดใหญ่ สำหรับคนที่ซื้อกลับบ้าน มีข้าวเหนียวร้อนๆทุกเช้า และจัดแพ็คใส่กล่องสะอาด เธอไม่ได้แค่ขายอาหาร เธอขายความสบายใจ และขายความใส่ใจ วันหนึ่ง มีคนมาต่อแถวก่อนร้านเปิด อีกวันมีคนโทรมาสั่งล่วงหน้า อีกวันมีลูกค้าเก่าพาเพื่อนมา เธอเริ่มคุ้นหน้าคน เริ่มรู้จักชื่อ และเริ่มเห็นยอดขายมากขึ้นเรื่อยๆ จากไม่มีลูกค้าเลย วันนี้เธอมีลูกค้ารอทุกเช้า ไม่ใช่เพราะโชคช่วย แต่เพราะเธอไม่ยอมแพ้ และค่อยๆ เปลี่ยนตัวเองทุกวัน จากแม่บ้านธรรมดากลายเป็นเจ้าของแบรนด์ เธอเคยเป็นแค่แม่บ้านคนหนึ่ง ทำอาหารให้ลูก ดูแลบ้าน ซักผ้า ล้างจาน ใช้ชีวิตแบบเดิมทุกวัน ไม่มีเงินเดือน ไม่มีใครจำชื่อ ไม่มีใครรู้ว่าเธอเก่งแค่ไหน แต่เธอรู้ว่าเธอทำกับข้าวอร่อย เพื่อนบ้านชอบ ญาติชม ลูกกินหมดจานทุกมื้อ และเธอเริ่มคิดว่า อาหารของเธอ อาจเป็นรายได้ของบ้านนี้ก็ได้ เธอเริ่มจากขายให้เพื่อนบ้าน ห่อในกล่องพลาสติก แปะกระดาษมือเขียนว่า ข้าวหมูอบแม่ต้อย วันแรกขายได้แค่3กล่อง แต่ก็ยังยิ้ม เพราะนั่นคือยอดขายก้อนแรกในชีวิต เธอขอให้เพื่อนบ้านรีวิว โพสต์ภาพลง Facebook ให้ลูกช่วยถ่ายคลิป เขียนชื่อแบรนด์ว่า ครัวบ้านแม่ ชื่อเรียบง่าย แต่ตั้งใจเต็มร้อย จากขายในหมู่บ้าน กลายเป็นรับออเดอร์จากคนในละแวก จากทำวันเว้นวัน กลายเป็นทำทุกวัน จากกล่องละ 50 บาท กลายเป็นเซตอาหารพร้อมส่ง พร้อมโลโก้ พร้อมเพจ พร้อมแพ็กเกจที่เธอทำเองทุกอย่าง เธอไม่เคยเรียนการตลาด ไม่เคยจ้างกราฟิก ไม่เคยจ้างโปรโมท แต่เธอใส่ใจทุกรายละเอียด ตั้งแต่คำพูดกับลูกค้า ยันการเลือกกล่องใส่อาหาร เธอกลายเป็นเจ้าของแบรนด์ โดยที่ไม่ต้องรอใครแต่งตั้ง เพราะคนที่เชื่อมั่นในตัวเอง คือคนที่สร้างแบรนด์ได้จริง วันนี้คนพูดถึงชื่อ ครัวบ้านแม่ ลูกค้าแชร์ต่อ มีคน direct มาถามสูตร มีคนขอซื้อแฟรนไชส์และเธอก็ยังทำอาหารอยู่ในครัวเดิม แต่ไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป จากแม่บ้านธรรมดา กลายเป็นเจ้าของแบรนด์ เพราะเธอไม่ดูถูกความสามารถตัวเอง และเธอลงมือทำตั้งแต่วันแรกที่ยังไม่มีใครรู้จัก ขายของกินที่เหมือนใครแต่ตั้งใจไม่เหมือนใคร ของที่เธอขาย ไม่ใช่ของแปลกใหม่ ไม่ได้มีสูตรลับจากต่างประเทศ ไม่ได้ใช้วัตถุดิบพิเศษ ไม่ได้มีอะไรที่คนอื่นไม่มี เธอแค่ขายหมูทอด ข้าวเหนียว น้ำพริก ของกินที่ใครๆก็ขาย แต่ลูกค้ากลับเลือกซื้อจากเธอ ไม่ใช่เพราะโชค ไม่ใช่เพราะถูกกว่า ไม่ใช่เพราะหน้าร้านใหญ่ แต่เพราะความตั้งใจของเธอ มันชัดเจน เธอล้างมือก่อนแต่วัตถุดิบ จัดกล่องให้เรียบร้อย ทำหมูทอดเป็นชิ้นๆไม่แตก ไม่ใส่ของเก่า ไม่ขายของค้างคืน หุงข้าวเหนียวใหม่ทุกเช้า ซื้อน้ำจิ้มสดใหม่จากตลาด ใส่ใบตองรองข้าว ใส่โน้ตเล็กๆให้กำลังใจลูกค้า ลูกค้าคนหนึ่งเคยบอกว่า กินหมูทอดร้านไหนก็เหมือนกัน แต่กินร้านเธอแล้วรู้สึกเหมือนได้กลับบ้าน ความรู้สึกแบบนั้น ไม่ได้มาจากรสชาติอย่างเดียว แต่มาจากสิ่งเล็กๆ ที่เธอใส่ใจทุกขั้นตอน เธอไม่สนว่าร้านข้างๆจะขายอะไร ไม่มองว่าใครขายดีกว่า เธอแค่ถามตัวเองทุกวันว่าทำยังไงให้ลูกค้ามีความสุขกว่าครั้งก่อน เธอหัดจำชื่อคนซื้อ หัดดูว่าใครชอบไม่ใส่กระเทียม หัดถามว่าวันนี้อยากกินเผ็ดน้อยไหม หัดตอบแชทไวขึ้น หัดใส่ชื่อแบรนด์ไว้ในกล่อง หัดโพสต์รีวิวจากใจ ไม่ใช่แค่ขายขายไปวันๆ ของกินที่เธอขาย อาจไม่ได้ต่างจากคนอื่น แต่สิ่งที่ต่างคือ หัวใจคนทำ เพราะในตลาดที่คนขายเหมือนเหมือนกัน คนที่ตั้งใจจริง คือคนที่ลูกค้ารู้สึกได้ แม้ไม่ได้พูดออกมา ลงทุนวันละ 300 บาทกำไร 3,000 บาท เพราะคิดรอบเดียวแล้วทำจริง เธอไม่ได้เริ่มจากทุนเยอะ ไม่มีหมื่น ไม่มีหน้าร้านใหญ่ มีแค่ใจที่อยากเริ่ม กับทุนวันละ 300 บาท เธอคิดว่าทำได้แค่พออยู่ ขายได้ก็ดี ไม่ได้ก็ช่าง แต่เธอเริ่มเปลี่ยนวิธีคิด จากขายเพื่ออยู่ เป็นขายเพื่อโต เธอไม่รีบซื้อของเยอะ แต่เลือกของที่มั่นใจว่าจะขายได้ ไม่ลงกับเมนูมากเกินไป แต่โฟกัสที่หมูทอด ที่ทำอร่อยที่สุด ตั้งใจที่สุด เธอหั่นหมูด้วยมือ หมักเอง ทอดเอง แพ็คเอง โพสต์เอง ขับรถไปส่งเอง ทุกบาทที่ลงทุน เธอคิดมาแล้วว่า ต้องคืนทุนให้ได้ ในวันเดียว เธอลองคำนวณ หมู1 กิโลทำได้กี่ชุด ข้าวเหนียวกี่ถุง น้ำมันใช้ได้กี่วัน กล่องละเท่าไหร่ ใส่แค่ไหนลูกค้าจะอิ่ม แต่ต้นทุนไม่เกิน พอขายวันแรกกำไรแค่ 200 เธอไม่ท้อ กลับบ้านมาคิดใหม่ ทำยังไงให้แพ็คเร็วขึ้น ยังไงให้หมูไม่แข็ง ยังไงให้ข้าวเหนียวหอมนุ่ม วันต่อมา เธอทำได้ 300 อาทิตย์ต่อมา ลูกค้าเริ่มสั่งล่วงหน้า มีคนซื้อไปฝาก มีคนเอาไปขายต่อ เธอเริ่มทำชุดเซต เริ่มห่อเป็นของฝาก เริ่มมีออเดอร์จากบริษัทใกล้บ้าน จากทุนวันละ 300 ยอดขายกลายเป็นวันละ 3,000 ไม่ได้มาจากโชค แต่มาจากความตั้งใจบวกความคิดรอบเดียวให้จบ เธอไม่ได้ทำอะไรหรู ไม่ได้มีของใหม่ทุกวัน แต่เธอรู้ว่า ทุกบาทที่ลงไป ต้องคุ้ม และต้องโตได้ เพราะคนที่ใช้เงินเป็น ไม่ใช่คนที่มีเยอะ แต่คือคนที่รู้ว่าเงินแต่ละบาทควรไปอยู่ตรงไหน เจ๊งมาหลายรอบแต่ไม่เคยหยุดเรียนรู้ เธอไม่ได้สำเร็จตั้งแต่ครั้งแรก ไม่ใช่ว่าทำอะไรก็ปัง ไม่ใช่ว่าขายอะไรก็ดี ความจริงคือ เธอเจ๊งมาแล้วหลายรอบ แบบที่บางคนไม่รู้ ครั้งแรกเธอขายของทอดหน้าบ้าน วันแรกขายดี วันต่อไปฝนตก ไม่มีคนซื้อ ของเหลือ ขาดทุน ท้อ หยุดขายไป2 เดือน ครั้งที่สองเธอขายเสื้อผ้ามือสอง สั่งจากเพจออนไลน์ โดนโกง ของไม่เหมือนในรูป ขายไม่ออก ติดหนี้บัตรเครดิต หมดกำลังใจอีกครั้ง แต่เธอไม่เคยหยุดถามตัวเองว่า ผิดพลาดตรงไหน ขาดอะไร รู้ไม่พอเรื่องอะไร และเธอก็เริ่มเรียนรู้ เธอดูคลิปสอนขายของ เข้าเพจแม่ค้า ฟังเสียงคนที่เคยผ่านจุดนี้มาก่อน เริ่มเขียนสรุป เริ่มตั้งคำถาม เริ่มเปลี่ยนจากขายไปก่อน เป็นวางแผนก่อนแล้วค่อยขาย เธอไม่โทษลูกค้า ไม่โทษดวง ไม่โทษเศรษฐกิจ เธอมองปัญหา แล้วลงมือปรับ ทุกครั้งที่เจ๊ง เธอหยุดร้องไห้ให้ไว แล้วเริ่มใหม่ให้เร็ว เธอเริ่มเข้าใจว่า ล้มไม่ได้แปลว่าแพ้ เจ๊งไม่ได้แปลว่าไม่เหมาะกับทางนี้ มันแค่แปลว่า เธอยังไม่เจอวิธีที่ใช่ แค่นั้นเอง ทุกความล้มเหลว กลายเป็นความรู้ ทุกหนี้ที่เคยเป็นภาระ กลายเป็นแรงผลักดัน ให้เธอมองเงินอย่างมีสติ และมองตลาดอย่างมีแผน วันนี้เธอยังเรียนรู้อยู่ทุกวัน เพราะเธอรู้ว่า โลกเปลี่ยนเร็ว ลูกค้าเปลี่ยนเร็ว และถ้าเธอไม่เรียน ไม่หัด ไม่ปรับ เดี๋ยวเธอก็จะล้มอีก แต่เธอไม่กลัวล้ม เพราะเธอเรียนรู้เร็วขึ้นทุกครั้งที่ล้ม ขวนขวายคือคำเดียวที่เปลี่ยนชีวิต เธอไม่ใช่คนเก่ง ไม่ได้เรียนด้านธุรกิจ connection ไม่มี คนปูทางให้ไม่มี ต้นทุนน้อย ไม่มีความมั่นใจ แต่สิ่งเดียวที่เธอมีมากกว่าคนอื่น คือความขวนขวาย เธออยากรู้ว่าเขาขายยังไง เธอก็เดินไปดู เขาทำยังไง เธอก็ยืนแอบสังเกต เขาใช้แอปอะไร เธอก็ถาม เขาเขียนแคปชั่นแบบไหน เธอก็หัดเขียนตาม กลางคืนคนอื่นนอน เธอนั่งจดสูตร คนอื่นดูซีรีส์ เธอดูคลิปสอนทำเพจ คนอื่นพัก เธอฝึกพูดหน้ากระจก ฝึกตอบแชท ฝึกโพสต์ เธอไม่เคยบอกตัวเองว่าทำไม่ได้ เธอแค่บอกว่า ยังไม่เป็นแต่จะหัดให้เป็น เธอไม่รอให้มีพร้อม แต่เริ่มจากที่มี ข้าวเหนียวกิโลเดียว หมูแค่300 กล่องกระดาษจากร้านใกล้บ้าน มือถือเก่า อินเทอร์เน็ตช้า แต่เธอไม่เคยใช้สิ่งเหล่านี้เป็นข้ออ้าง คนอื่นไม่สอน เธอก็เรียนเอง ไม่เข้าใจ ก็ถาม ไม่มีใครตอบ ก็ลองผิดลองถูก ไม่มีที่วางของ ก็ปูผ้ากับพื้น ไม่มีคนช่วย ก็ลุยคนเดียว ไม่มีร้าน ก็ขายผ่านกล่อง ไม่มีแผง ก็ฝากร้านเพื่อนบ้านวาง เพราะคำว่า ขวนขวาย คือพลังที่เปลี่ยนแม่บ้านธรรมดา ให้กลายเป็นแม่ค้ารายได้วันละ 9,000 บาท โดยไม่ต้องรอใครอนุญาต เธอบอกตัวเองทุกวัน ว่าใครจะรู้สึกเหนื่อยก็ได้ แต่เธอจะไม่มีวันหยุด พยายาม เงินไม่ใช่แรงบันดาลใจ แต่อยากดูแลคนที่เรารัก ต่างหาก เธอไม่ได้อยากรวย ไม่ได้ฝันว่าจะมีล้านในบัญชี ไม่ได้อยากอวดใคร ว่าเธอประสบความสำเร็จ เธอแค่อยากดูแลแม่ อยากให้ลูกกินอิ่มทุกมื้อ อยากให้สามีหายเหนื่อย อยากมีเงินพาแม่ไปหาหมอ อยากซื้อข้าวของที่บ้านไม่ต้องคิดหนัก อยากมีไฟฟ้าใช้แบบไม่ต้องกลัวตัด อยากให้ชีวิตเรียบง่ายแต่ไม่ลำบาก ตอนที่รายได้เดือนละ 9,000 บาท เธอเลือกทุกบาทก่อนใช้ ลังเลทุกครั้งที่จะซื้อของกินที่แพงขึ้น10 บาท ไม่กล้าป่วย ไม่กล้าหยุด ไม่กล้าฝันถึงอะไรเลยนอกจากอยู่ให้รอดไปวันๆ แต่ทุกครั้งที่เธอท้อ เธอคิดถึงแม่ที่นั่งเงียบอยู่ข้างบ้าน คิดถึงลูกที่กินข้าวเหนียวกับไข่ทุกวัน คิดถึงเสียงในหัวที่ถามว่า จะหยุดตรงนี้หรือจะสู้ต่อ และคำตอบของเธอ คือ จะสู้ต่อเพราะเรายังมีคนที่ต้องดูแล เธอลงมือมากกว่าที่เคย ตื่นเช้ากว่าเดิม ขายจริงจังกว่าเดิม เรียนรู้มากกว่าที่เคย อดทนมากกว่าที่ตัวเองคิดว่าทำได้ และเธอก็ค่อยๆเห็นผลลัพธ์ทีละนิด ลูกไม่ต้องขอยืมเงินเพื่อน แม่ได้ไปหาหมอทุกเดือน บ้านเริ่มมีของครบ ชีวิตเริ่มมีรอยยิ้ม และที่สำคัญที่สุด หัวใจของเธอเริ่มมีความหวังอีกครั้ง เงินอาจไม่ใช่ทุกอย่าง แต่เงินที่ได้จากน้ำพักน้ำแรง จากความตั้งใจ จากความซื่อสัตย์ จากการล้มแล้วลุก มันมีค่ามากกว่าทุกตัวเลขในบัญชี เธอไม่ได้วิ่งตามเงิน แต่เธอสร้างเงินขึ้นมา เพื่อให้คนที่เธอรัก อยู่ได้อย่างมีศักดิ์ศรี และนั่นคือแรงบันดาลใจ ที่ไม่เคยหายไปเลย แม้ในวันที่เหนื่อยที่สุด ไม่มีอะไรเปลี่ยนถ้าเราไม่ลุกขึ้นเปลี่ยนเอง แม่ค้าคนหนึ่ง ไม่มีเงินทุน ไม่มีความมั่นใจ ไม่มีหน้าร้าน ไม่มีใครสนับสนุน แต่เธอมีอย่างหนึ่งที่เปลี่ยนทุกอย่างได้ คือใจที่ไม่ยอมแพ้ จากรายได้เดือนละ 9,000 บาท เหนื่อยจนแทบไม่เหลือแรง แต่ทุกบาทที่ได้มา เธอใช้มันต่อชีวิต ดูแลลูก ดูแลแม่ และดูแลความฝันเล็กๆของตัวเอง เธอเริ่มเปลี่ยน ไม่ใช่เปลี่ยนของที่ขาย แต่เปลี่ยนวิธีคิด เปลี่ยนวิธีขาย เปลี่ยนวิธีมองตัวเอง จากคนที่แค่รอให้คนเดินเข้าร้าน กลายเป็นคนที่ลุกไปหาลูกค้าด้วยตัวเอง เธอเรียนรู้ทุกอย่างจากศูนย์ ใช้มือถือเครื่องเก่า ฝึกโพสต์ ฝึกพูด ฝึกฟัง ฝึกเข้าใจลูกค้า ฝึกเจ็บแล้วลุกใหม่ให้เร็วขึ้น เพราะเธอรู้ว่า ไม่มีใครช่วยเธอได้นอกจากตัวเอง และคนที่เธอรักที่กำลังรอให้เธอแข็งแรงพอจะพยุงทุกคนไว้ได้ จากวันที่ยืนขายของเงียบๆ ไม่มีใครซื้อ ถึงวันที่ลูกค้าต่อคิว ทั้งที่ขายของเหมือนคนอื่น แต่เธอตั้งใจมากกว่าคนอื่น เธอไม่ได้รวยเพราะโชค แต่รวยเพราะเธอไม่ยอมอยู่ที่เดิม จากแม่ค้าธรรมดา กลายเป็นแรงบันดาลใจให้คนอีกมากมาย ว่าไม่ต้องเริ่มจากพร้อม แค่เริ่มจากขวนขวาย แล้ววันหนึ่ง รายได้วันละ 9,000 บาทจะไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไป สุดท้ายนี้ ถ้ารู้สึกว่าเนื้อหาในช่อง คนธรรมดาที่อยากมีชีวิตดีขึ้น ตรงใจหรือทำให้หัวใจอบอุ่นขึ้นนิดหนึ่ง แวะกลับมาฟังอีกได้นะครับ ถ้าอยากให้กำลังใจกัน กดติดตามกดไลค์ หรือแชร์ต่อให้ใครสักคนที่คุณนึกถึง ทีมงานจะขอบคุณจากใจเลยครับ